สวัสดีค่ะนี่นะคะเอ่อคือเป็นเทคนิคการเอารถขึ้นนะคะ ก็คือจะเอา ฝาท้ายนะคะดันกับ ไม้นะคะเพื่อที่ให้ล้อลอยแล้วก็เราก็จะเอาอะไรรองล้อเนาะ ค่ะเป็นเทคนิคที่รถดำนะคะใช้ประจำนะคะเนี่ย เวลาที่ไม่อยู่ใกล้แมคโครนะคะก็จะติดหล่มอย่างนี้ก็จะใช้เทคนิคนี้นะคะ นะคะพี่ตั้มบอกอันนี้ยังน้อยนะคะ ตอนเราไปวิ่งวิ่งดินนะคะยิ่งกว่านี้นะคะ
ดินมันอ่อนนะเจ้า เจ้าเหยียบเร่งโพดเนาะ
<laughs>
ดินมันอ่อนเหยียบเร่งโพดไปแล้วบัดนี้นะ
เอามาใส่กันด้วยนะ
ทั้งทั้งเลยนะ
รถ
รอได้ยุดแล้วคือเรียบร้อยเลยนะ ฮะ มีค่าเท่าเก่า
เอาเอาไม้ใส่ดีๆยัดเข้าไปเลย
ดินมันอ่อน
เอามาใส่ใส่
โมเมนต์ดินเลวดินดินอ่อน ดินล้วน
ต้องเอาใส่ลงไว้เราอีก
งานนี้ระวังเด้อระวังเด้อส่วนไม้เด้อครับ
ขอเอารถให้ได้แล้วสักก่อน
มุกมาแต่ละมุก
เจ้ามาได้สิเหรอ
เนี่ยไปดูมันกับมอไซค์มาเมื่อกี้เลยค่ะ
เอาลงลงไปเลย ค่อยลง
ก็ไม่เคยเห็นเนาะ
เออ
ฝนสิตกอีกแล้วบ่
ตกแน่นอนนะนี่นะ
แล่นแต่น้ำหัวกันนะ ต้องหาดูเขาดู ที่จุดมันไป
อืมมันขับเคลื่อนล้อหลัง ถ้ารถล้อหลังมันไปได้ก็ไป
ไปเลยแล่นเข้าเกียร์ไปเลย
ไปเลยไปเลยไม่ต้อง
เกียร์ทั้งไปเลย
ทั้งไปเลย
เราไปจบจะได้นะจ๊ะ
<laughs>
ไป โอ้โหลงเลย
นั่น
ลงแล้ว
ไม่ได้จังหวะไม่ได้จังหวะ
ไอ้ลูกพี่บอกไปขึ้นเป็นจองไง
เอาขึ้นมาดู
ลูกพี่เดี๋ยวไปเอา
ไปจับได้รถเขาได้ <laughs> ก็ยานเป็นโทษ
รถเขาคือรถเข้าอะไรช่วงนี้นะ เมื่อแม่สับเดียว
สร้างอันมาเอ็ดไฟให้ค่ะพี่โอ หา
เดี๋ยวลงไหมลงไหม
ลงไหมลงไหมมันกระบะมันอันนี้ ฝาท้ายมันฮุบเฮา
ลง เอาลงเปิดในหน้ากระจก
ฟ้าฝนมาแล้วได้เฮ้ย
เออที่ว่า
แม่นความ
เออ
ยอมกัน
แล้ว
รถเลยกระจกเบาลงอ่ะ
ค่อยๆลง
เฮ้ยทำมา
อ้าวอ้าวยก
รถมาเลย
ฝนตกมานี่แห้งเมื่อได้เมื่อละสุนเจ้าค่ะ
มาแล้วเด้
<laughs>
ลมกลับมาแล้ว นี่แข่งกับเวลา
เออเอาไหมนะเซอร์
คือคน
เอาหินเซอร์นะแห้งบลืน
คนกำลังที่ตก
ไม้แป้นนะได้
เอาบักลงมาเอาลง
หืม
มันยัง
ตั้ม หุนหอยแล้วครับ ตั้มหุนหอยแล้ว
ตั้มทำเองแล้วนะคะตอนนี้
นิกนิกนิกได้ลูกพี่ไปบนจะบอกได้น่ะ
พี่ตั้มนะคะ ช่างตั้มนะคะมันหุนหวยแล้วนะคะจัดเองแล้วนะคะ มันบ่แห้งคือรถเจ้าของเด้ร้อยสามสิบหนึ่ง
การจะ ไปลงก่อนตั้มเอาลงก่อน
ล้อลอยล้อลอยลงงี้
ตั้มลงก่อน
อืม
เอ้ย
บ่เคยมือเด้อ
อืม มันไม่แรงเนาะบ่ขึ้นอ่ะ
ก็ไผ
บ่ขึ้น แรงบ่พอพี่น้องเอ้ย
เราจะถ่ายมันขึ้นก็คงจะเป็นชั่วโมง
<laughs> แม่งรถมันมีพอมันมีถองเนาะ
ว่าขึ้นไลฟ์สดก็พอดีก็บอก
ไลฟ์สดไปเลย
เจ้ามอไซค์มาลากบอก
ไปแล้ว
ตอนนี้นะคะจะเอามอไซค์นะคะลากลากรถ
มันแห้งเวลานะทีนี้ดินมันดินมันมันล้วนดิอืม
รถมันบ่แห้ง
กำลังมันบ่ถึง
ก็ไปเหยียบซะจนฟรี
ถ้าปกติถ้าเป็นรถหนูนะขึ้นก็หึงเลย
นะ
รถแบบนี้เอาไปแล่นดินบ่ได้แน่เนาะ
ไม่ได้
บ่ได้ครับ
บ่ไหวเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาบ่นิยมเขาบ่นิยมดอกซื้อแบบนี้
บืนบ่อมาได้เลยแหละ บืนบ่อไปเลยเลยนี่นะ
เขาซื้อเขามีไปซื้อแถวสุรินทร์แถวสารคามเนาะ
เออเขาต้องเอาไอ้ร้อยเก้าห้าสองร้อยสิบขึ้นไปถ้าจะบิ ยามฝนแบบนี้แห้งเต็กต้องเอารถแห้ง รถร้อยกว่าอย่างนี้แล่นมาได้
แห้งมันสิท่อเดียวกับรถ ไมตี้ค่อย
แม่ แรงเท่ากับรถกระบะเรานี่แหละ
เนาะ
อันนี้นะ
เดี๋ยวอันคานมันกว้างซื้อแห้งมันนี่มันค่อยว่า
มันกระแพะ
ไมตี้ดีๆนี่เองนะ
เออใช่เหมือนรถกระบะเรานี่แหละ บอกถ้าแกซื้อกันไหม
เพราะว่ารถรถรถผมก็ไปส่งที่ไหนก็ยามนี้ฮะ ไปสิบที่นี่ติดสาม ติดแบบนี้นะ
อืม ไปเอาสเตย์บ่
เออสามล้อนะ
ไปเอาสายสเตย์บ่หรือแบบนี้เลย
นะคุณรถมันก็แห้งแล้ว
นักรถแห้งแห้งรถก็น้อยบัดนี้รถก็นักได้บัดนี้
อืมแม่น
นี่นะคะเอาซะ
โอ้สเตย์ตัวนี้ขายดีเนาะ
ได้ใช้งานตลอดตลอด
เออ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ยกคืนก็ได้เลย
เออ โอ้เดี๋ยวต้องมีซะแล้ว เป็นให้ยกเสานะเนี่ยมันยังบ่แตก
โซ่โซ่มันจะแตก
ฮะ
โซ่มันจะแตกเวลามันขาดมันฟาดกระจก
มันขาดฟาดกระจกเลยโซ่ ใช้โซ่นะ
อ๋อ
ถ้าใช้แบบนี้นะดีกว่า
เพราะในเฮือนมัน ผู้ชายเพิ่นเอาเสื้อผ้านะเสื้อผ้าแบบนั้นนะแบบปอนะนะของคูบอนนะ
อืม
เส้นใหญ่ๆนะครับ
อันนั้นก็ขาดขาดเนาะบ่สัมภาแบบนี้เลย
ยกเสา มันต้องเก็บดีๆอ่ะนั่นน่ะ ยามฝนนะเนาะ
หลายดีเวลาเบี้ยอะไร
เพิ่นไปส่งเสา
เราจะใช้รถเล็กลากรถใหญ่นะคะ ทีนี้นะคะ ถาเบิ้งพี่น้องถาเบิ้ง เพราะว่าเอ่อเราเราเราทำวิธีนี้แล้วรถแรงไม่พอนะคะ มันก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดีนะคะ เราต้องมี รถดึงช่วยเนาะ ฮะ เออ ไรล่ะ
นี่ค่อยเว้าย่านนั้นนะว่าค่อย ย่านตัวนั่นเอง ย่านว่าวอัน ว่าวตัวตุ่มในพื้นนะย่านว่า เอาลงเอาลงลูกพี่เราลง
โอ้ยรถเล็กลากรถใหญ่เด้อพี่น้องเด้อรถพี่ทัศน์แรงจริงๆนะ
พวกห้ากับตัวพี่นั้นเนาะ
<laughs> แรงจริงนะรถเล็กลากรถใหญ่นะ <laughs> เกือบบ่ได้เมื่อนะสมเจ้าเนาะ <laughs>
เช้านี่
บอกเท่าแก่เอาหินกับทรายมาเพิ่มเด้อ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ